สวัสดีครับ ผมอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชานะครับ วันนี้ก็มีสิ่งดีๆมาแนะนำพี่น้องแฟนเพจมหายันรวยทุกท่านนะครับ ไม่ต้องรอการเขียนมหายันรวยนะฮะก็คือได้แบงค์ขวัญถุงที่อาจารย์ได้ทำมาเป็นรุ่นที่สองแล้วนะครับ อาจารย์ได้ทำมาทั้งหมดด้วยกันสามสีด้วยกันนะฮะถือว่าเป็นชุดเดียวกันนะครับ มีทั้งสีทอง สีเงินนะฮะแล้วก็สีนาค ซึ่งเป็นสีมงคลทั้งสามสีเลยนะครับ ใครได้บูชาไปเนี่ยก็ถือว่า ค้าขายดีนะฮะเชื่อกันว่าจะทำให้เงิน ไม่ขาดกระเป๋ากระเป๋าตุงนะฮะมีความโชคดีนะฮะเด่นทางด้านโชคลาภด้วยนะครับ ทั้งสามสีเนี่ยอาจารย์ได้จานณเกี่ยวเงินเกี่ยวทองนะฮะแล้วก็ใส่หัวใจยันพระคาถาพระศิวลีนะก็คือณชาลีตินะฮะเน้นในเรื่องของโชคลาภเป็นหลักด้วยนะฮะค้าขายดีนะครับ ใครสนใจก็เช่าบูชาเข้ามานะครับ ใครที่เช่าบูชาไปนะครับ อาจารย์ก็ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับ ขอให้เงินทองไหลมาเทมา ครอบครัวอยู่ดีมีสุขนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชคมีลาภตลอดปีตลอดไปทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ เวลาได้เลย ซูมยัง อาวุธเตรียมตัวนะ ไม่ซูมแล้วนะหรือซูมแล้ว ยาวอีก